ปฏิบัติการยึดพื้นที่คืน ลากกัมพูชาสู่โต๊ะเจรจา การวางแผนปฏิบัติการทางทหารของกองทัพ หลังจากที่กัมพูชานำกำลังเข้าประชิดชายแดนนับหมื่นนาย ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยความหวังว่ารัฐบาลมีสายสัมพันธ์ที่ดีจะเจรจาให้ฝ่ายกัมพูชาถอนทหารออกไป เพื่อลดการเผชิญหน้า แต่เมื่อไม่เป็นผลกัมพูชาเดินหน้าฟ้องศาลโลก3ปราสาท1พื้นที่ รุกคืบขุดคูเลตเข้ามาในพื้นที่อธิปไตย150 เมตร เมื่อมีการเจรจาฝังกบก็มีการเปิดศึกในสื่อสังคมออนไลน์ และไม่ยอมถอนทหารที่เข้ามาประชิดชายแดน กองทัพเสนอมาตรการกดดันด้วยการควบคุมเวลาเปิดปิดด่าน กลายเป็นความไม่พอใจระหว่างผู้นำจนเกิดการปล่อยคลิปสนทนาแฉเบื้องหลังของอีกฝ่าย จากนั้นสถานการณ์ก็อึดอัดอึมครึมเพราะรัฐบาลก็เริ่มลอยตัว ปล่อยเข้าสู่โซนของความมั่นคงในการตัดสินใจกันเอง เนื่องจากรัฐบาลทั้งสองฝ่ายไม่สามารถหาความได้เปรียบทางการเมืองจากสถานการณ์ณจุดนี้ได้อีกแล้ว ขณะที่กองทัพเองก็ต้องรักษาสภาวะแวดล้อมไม่ให้มีการใช้กำลังกัน เพราะไม่อยากให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน จนกลายเป็นกระแสสวิงกลับมาโจมตีกองทัพกดดันให้ปิดจ็อบสั่งสอนกัมพูชาที่หยามไทยอยู่ทุกๆวันเสียทีจนเมื่อเกิดเหตุการณ์ลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่บริเวณห้วยบอนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจนเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมเวลา 16:55 น.ถือเป็นรายที่ 2 กองทัพงัดอำนาจตามพระราชบัญญัติการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช 2551 มาตรา 39 มอบอำนาจให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางการทหารและในเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สั่งการให้กองทัพบกใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นแผนเผชิญเหตุตามแผนป้องกันประเทศฝั่งตะวันออกโดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์มีอำนาจในการบัญชาการและใช้กำลังทางบกและร้องขอการสนับสนุนกำลังทางอากาศและทางเรือเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของกำลังทางบกตามแผนเผชิญเหตุใช้ชื่อปฏิบัติการยุทธบดินทร์ในการปฏิบัติการทางทหารกองทัพบกมีแนวคิดมาจากยุทธหมายถึงการรบหรือการยุทธบดินทร์หมายถึงแผ่นดินรวมความคือยุทธการแห่งการปกป้องแผ่นดินอย่างถึงที่สุดชื่อนี้สะท้อนการตอบโต้ศัตรูที่บังอาจล้วงล้ำอธิปไตยไทยด้วยยุทธวิธีที่เฉียบขาดและชอบธรรมด้วยคำขวัญประกอบคือบทขยี้ทุกผู้ที่เหยียบย่ำแผ่นดินไทยเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชนเพื่อศักดิ์ศรีไทยณเวลา 15 นาฬิกาเมื่อวานนี้กองทัพภาคที่ 2ได้สรุปสถานการณ์ไทยตอบโต้การโจมตีกัมพูชาได้แก่ช่องบกทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังช่องอานม้า S16 ทิ้งไข่ที่ตั้งกำลังกัมพูชาพื้นที่ซัมเตอำเภอกันทรลักษ์ใช้รถถังเข้าตีเพื่อยึดพื้นที่จุดตรวจการภูผีตรงข้ามปราสาทโดนตวนใช้ S16 ช่องตาเท่าจุดตรวจการเขาสัตโสมทำลายรถถังกัมพูชาจำนวน2คันเขาพระวิหารวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระใช้รถถังระดมยิง ส่งทหารราบเข้ายึดภูมะเขือ ปัจจุบันสามารถทำลายกระเช้าส่งกำลังได้บางส่วน ช่องจอมโจมตีกันไปมา พื้นที่ปราสาทตาควาย กัมพูชาวางกำลัง ฝ่ายไทยเข้าตีระลอกที่ 2 พื้นที่ปราสาทตราเมืองธม ไทยวางกำลัง กัมพูชาพยายามเข้าตี การเปิดด้วยกำลังทางอากาศ พุ่งเป้าทำลายศูนย์อำนวยการรบของฝ่ายกัมพูชา ที่บก.พลน้อยสนับสนุนที่ 8 และกองพลน้อยสนับสนุนที่ 9 ซึ่งมีรายงานว่ากำลังทหารที่เข้าวางทุ่นระเบิดมาจากหน่วยนี้ โดยเครื่องบินขับไล่ F-16 ทำการปล่อยระเบิดแม่นยำเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย จำกัดวงในพื้นที่ทางการทหาร ขั้นตอนต่างๆ ได้เขียนไว้ในแผนป้องกันประเทศหมดแล้ว เพียงแต่ใส่วันและเวลาในการปฏิบัติเท่านั้น โดยการประเมินตามสถานการณ์และภัยคุกคาม โดยข้อมูลทางการข่าวกรอง เพื่อใช้กำลังให้ได้ตามสัดส่วน เกิดความแม่นยำกับเป้าหมายที่จะกระทำ แต่ต้องให้เกิดความได้เปรียบจากการเจรจา เพื่อให้เกิดข้อยุติความขัดแย้งในเวลาต่อมา จากการให้สัมภาษณ์ของพลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ย้ำว่าหากเกิดเหตุการณ์สู้รบ ก็จะจบในห้วงเวลาไม่เกิน 3 วัน จึงคาดการณ์กันว่าจะทำให้กำลังที่ประชิดชายแดนล่าถอยไป โดยเฉพาะพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ฝ่ายกัมพูชา มีการละเมิด MOU 43 มาตลอดหลายปี มีการสร้างถนนเส้นทางส่งกำลังบำรุงชุมชน ฐานทหาร ขณะที่กัมพูชาซึ่งใช้อาวุธที่ไม่สามารถกำหนดทิศทางได้ โดยเฉพาะจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ซึ่งได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากประเทศมหาอำนาจ หลังเหตุการณ์เขาพระวิหารเมื่อปี 2554 จากการยิงที่ไร้ทิศทางของ BM-21 ส่งผลกระทบต่อพลเรือน ทั้งโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ส่งผลให้ประชาชนไทยเสียชีวิตอย่างน้อย 12 ราย กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของนานาชาติว่า ในปฏิบัติการทางการทหารกัมพูชาขัดต่อกติกาสากลที่กำหนดไว้ แนวร่วมของนานาชาติของกัมพูชา ไม่มีใครกล้าที่จะประกาศตัวชัดเจน แม้อดีตผู้นำกัมพูชาจะพยายามขอแรงหนุนจากพันธมิตรเพื่อช่วยในด้านกำลังทหาร แต่ดูเหมือนว่าเสียงตอบรับยังแผ่ว ในศึกวันแรกที่มีการใช้กำลังทหารตลอดแนว นับเป็นการยึดพื้นที่ซึ่งกัมพูชารุกล้ำคืนกลับมาให้ได้ และลดทอนสภาพกำลังให้ถอยร่นกลับไปณจุดที่ตั้งเดิม เดินหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจา เพื่อให้เหตุการณ์กลับคืนสู่สภาวะปกติเร็วที่สุด เหตุของการปฏิบัติการทางการทหารต่อกันในครั้งนี้ มีเหตุมาจากผู้นำฝ่ายกัมพูชา อาจต้องให้ระดับฝ่ายบริหารของกัมพูชาและไทยได้เจรจากัน ร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการหาแนวทางสันติวิธี เริ่มจากการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุทั้งทางตรงและทางอ้อม มั่นใจว่าประชาชนทั้งสองประเทศ ไม่มีเหตุผลที่ต้องมาขัดแย้งกัน หรือสมควรต้องมาได้รับผลกระทบใดๆจากเหตุการณ์โดยที่ไม่จำเป็นพลตรีวินไทยสุวารี ซึ่งต้องลุ้นว่าระดับบริหารที่กำลังสาละวนกับผลทางคดีความของพ่อลูก จะยื่นมือเข้ามารับจบปัญหานี้ด้วยผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งหรือไม่